มีพิรุธอีกแล้วคอมเมนต์คนสนิทปรางโผล่โพสต์หลังลือเลิกโต้งดังสนั่นยังถูกจับตาและถกเถียงกันไม่จบกับเรื่องราวที่เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดออกมาโพสต์คำใบ้ปริศนาเรื่องคู่รักที่ส่อแววเลิกกันระหว่างนางเอกหน้าเฉี่ยวกับหนุ่มมาเท่ที่ไม่กดไลค์รูปไม่ลงรูปคู่เหมือนเดิมจนเกิดคำถามว่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่างานนี้ชาวเน็ตหลายคนโยงไปที่คู่นักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณกับแฟนหนุ่มโต้ง ทูพีเพราะสังเกตเห็นฝ่ายหญิงก็ไม่ได้สวมแหวนมั่นมาสักพักไม่มีภาพคู่ให้เห็นและไม่มีการกดไลค์รูปกันแต่อย่างใดทำเอาหลายคนสงสัยคิดว่าหรือจะเป็นคู่นี้หรือเปล่าที่ส่อแววเลิกกันล่าสุดสาวปรางออกมาเคลื่อนไหวภาพตัวเองลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นภาพในทริปเดินทางไปเที่ยวทะเลแต่สิ่งที่หลายคนสะดุดตาและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็คือเพื่อนในวงการอย่างนานาไรบีนาและคนสนิทของหนุ่มโต้ง ทูพีเขาไปแสดงความคิดเห็นเป็นอิโมจิรูปหัวใจกันรัวๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านี่คือการส่งกำลังใจให้กันกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอย่างไรก็ตามเรื่องราวความรักของโต้งปรางจะเป็นอย่างไรต่อไปคงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันอีกครั้ง